ทำไมอยากเลี้ยงแมวไม่ไปหาแมวดีๆมาเลี้ยง ต้องไปเอาแมวจรจัดมาเลี้ยง แมวดีๆก็ราคาไม่น่าจะแพงมากนะ หรือไม่มีปัญญา เห็นหลายคลิปแล้วสกปรก อันนี้เป็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับจากโพสต์ล่าสุดของผม ผมขอตอบในฐานะคนที่ไม่เคยซื้อแมวมาเลี้ยง เลี้ยงแต่แมวจรมาตลอด คือผมเชื่อครับว่าเกือบทุกคนอ่ะที่รับแมวจรมาเลี้ยง เขาไม่ได้นั่งคิดหรอกครับว่าการที่รับแมวตัวนั้นมาเลี้ยงอ่ะมันจะทำให้เขาดูดีหรือดูไม่ดี แต่เขาแค่อยากเห็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามท้องถนน ไม่ต้องไปขโมยข้าวใครกิน ไม่ต้องไปโดนใครทำร้าย และนั่นคือสิ่งที่พวกเราเต็มใจที่จะทำและอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือผมเชื่อว่าคนที่เลี้ยงแมวทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือแมวที่ต้องซื้อมา เขาไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าเขาต้องการเอาแมวมาอวด ว่าแมวของฉันแพงกว่าแมวของเธอ หรือเป็นตัวแทนการบ่งบอกถึงฐานะทางสังคม มันเป็นแค่เขาต้องการเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งนั่นคือความสุขที่เขาได้ทำแบบนั้น และอยากฝากถึงคนที่คอมเมนต์ครับหรือคนที่บูลลี่คนที่เก็บแมวจรมาเลี้ยงว่า การที่คุณดูแคลนแมวจรเหล่านี้ ว่าพวกเขาไม่มีค่าที่จะเอามาเลี้ยง มันไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นหรือดูแพงขึ้น เพราะพวกเราทุกคนนะครับที่รับแมวจรมาเลี้ยงรู้ดีว่า สิ่งที่แมวจรมีเหมือนกันก็คือลมหายใจ พวกเขามีเลือด มีเนื้อ มีความรู้สึก ไม่ต่างจากแมวที่ต้องเสียเงินซื้อมา และพวกเราไม่แคร์เลยครับว่าใครจะมองว่าเราเก็บแมวจรมาเลี้ยง เพราะสิ่งที่มันมีค่ากว่าคำดูถูกเหล่านั้น มันคือความสุขที่พวกเราได้ทำทำให้พวกเขาได้มีชีวิตต่อไปด้วยสองมือของเรา